ร่ำไห้แถลงต่อศาล เผยคำพูดใบเตยร่ำไห้ขึ้นแถลงต่อศาลคดี Forex ทรีดี ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจและติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับกรณีของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ใบเตยสุธีวันกับสามีนักแสดงพิธีกรชื่อดัง ดีเจแมนพัฒนพลกุญชร คดี Forex ทรีดี ค่ะ ล่าสุดวันนี้ สิบเอ็ด กันยายน หกหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก อมรกุศล ทนายความของดีเจแมน ใบเตย เดินทางมาเพื่อเข้านัดตรวจพยานหลักฐาน คดี Forex ทรีดี ในความผิดโดยทุจริต โดยหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงต่อมาเจ้าหน้าที่นำผู้ต้องหามาที่ห้องพิจารณาคดี มีดีเจแมน ใบเตย ดาริวยัง พร้อมผู้ต้องหาคนอื่นๆ มาที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นับเป็นการเจอกันในรอบ สอง เดือน หลังจากเมื่อวันที่ สิบ กันยายน หกหก ดีเจแมนและใบเตยนั่งข้างกัน ดีเจแมนมีสีหน้าเรียบเฉย ซูบผอม ลงกว่าครั้งที่แล้วนิดหน่อย ส่วนใบเตยตัวเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด และมีสีหน้ากังวล และร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ดีเจแมนคอยปลอบและเช็ดน้ำตาให้มีลุกชาญวิทย์ทวีสินน้องชายใบเตย ที่มาร่วมฟังการพิจารณาคดีร้องไห้ด้วย ด้านดาริว แฟนหนุ่มของซาร่าคาซิงกินีมีสีหน้าเรียบเฉย และได้พูดคุยกับซาร่าในช่วงแรก ศาลอนุญาตให้ซาร่าได้นั่งใกล้กับดาริว อาจจะให้คอยเป็นล่าม เพื่อการสื่อสารที่เข้าใจอย่างถูกต้อง โดยใบเตยขึ้นแถลงต่อศาลว่า ขอความเป็นธรรมจากศาลให้โอกาสออกไปทำงาน และทำหน้าที่แม่และดูแลลูก และคนในครอบครัวที่เพิ่งเสียชีวิตไป